สองผู้บริหารบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ได้ฤกษ์ดีประกอบพิธีตั้งศาลพระพรหมเสริมความเป็นสิริมงคล นายไตรภพ ปิยนันทวารินทร์ ประธานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด และดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ กรรมการผู้จัดการบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด สองผู้บริหารแห่งบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ได้ฤกษ์ดีวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกสาม แรม สาม ค่ำเดือน เจ็ด ประกอบพิธีตั้งศาลพระพรหม ศาลตายาย และพิธีบวงสรวงเบิกเนตร อัญเชิญพระพรหมและเจ้าที่มาประดิษฐาน เพื่อเสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองแก่บริษัท โดยมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ชวินรังสิพามนกุล ประธานพระครูพราหมณ์เป็นพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี ณ บริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีคณะผู้บริหารบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด พร้อมด้วยครอบครัวปิยะนันทวาริน ประกอบไปด้วยผู้บริหารบริษัทเซเว่นเดย์ซิสเต็มจำกัด บริษัทสิริไฟฟ้าโรงงานจำกัด บริษัทปิยการปิโตรเลียมจำกัด บริษัทคอพัทพิล่าจำกัด บริษัทเดอะบูอารีนาจำกัด บริษัทเดอะบูอารีนาคัพจำกัด บริษัทแพลเน็ตมอคคาร่าแฟคทอรี่ออโตเมชั่นจำกัด บริษัทมอคคาร่าออโตเมชั่นเทคโนโลยีจำกัด นายวิทูลวิริยะวิสัจจา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการยายนาสุทธิหัวหน้าช่วยพิจารณาคดีศาลจังหวัดสมุทรปราการ ทัศกุลเจริญทรัพย์และดร.กัญญาประยูรพัฒน์ผู้พิพากษาสมทบและคณะผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ นายวิโรจน์เตียวแสงสุขประธานกตตรสภ.บางบ่อ นายพีรพัฒน์ฐานิชประธานสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและพนักงานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด เข้าร่วมพิธีพราหมณ์ตั้งศาลพระพรหมและศาลตายายสำหรับบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดตั้งอยู่เลขที่ สี่เก้าเก้าทับเก้า หมู่ แปด ถนนพุทธรักษา ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ประกอบกิจการจำหน่ายอุปกรณ์มิเตอร์ไฟฟ้า โคมไฟ หลอดไฟ ประกอบตู้ เอ็ม ดี บี เอส บี ดี ตู้ control และติดตั้งระบบไฟฟ้าทุกชนิด ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน